เอาได้ดีลอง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 จีไปนะ สวัสดีครับอยู่กับผมใน AO Channel นะครับสำหรับวันนี้ผมมีข้อสงสัยแม่มละ ว่าไอ้ต้นกระบองเพชรเนี่ยนี่อย่างมันบ่มีหน่วยมันโคตรโคตรโคตรเมินเลยนะมันหลายปีแล้วแล้วที่ผมสงสัยนะครับคือตอนเนี้ย นี่หลังผมนี่นะครับนี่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  ต้นตัดขว้างเป็นกองเลย จากในบางกลุ่มที่มีราคานะครับนี่เห็นไหม โอ้โห นี่มัน สงสัยนะครับใครหูมั้งครับว่านี่อย่างเปิ้น เอามาตัดทิ้งขนาดนี้นี่อย่างมันมามีหน่วยครับผมเห็นเดี๋ยวผมพาไปดูต้นมันนะครับว่าต้นมันสูงและใหญ่ขนาดไหน อุ้ยมีหนามวันละอันละมันหลายปีแล้วมันมามีหน่วยเพราะเหตุผลใดนะครับบอกว่ามันเป็นกระบองเพชรสายพันธุ์อย่างนะครับนี่มันมีราคานะ เนี่ยเนี่ยเขากินกันนะครับหันตั้ง ตั้งตั้งตั้งใต้ตั้งอย่างที่มันกินกันมันกินได้แต่ก่อน เดี๋ยวผมลองจิ้มครับ มันกินได้ครับ <laughs> กลัวป่ะเดี๋ยวนะ เอาได้ดีลอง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 จีไปนะ ลิ้นจะปองก็ว่า มัน เปรี้ยวๆนิดๆครับมันเปรี้ยวๆจัดๆมันเหมือน มันจะยางๆเปรี้ยวๆยางๆว้าว นี่ครับถามผู้รู้ว่า นี่อย่างมันมามีหน่วยนะครับดูนะครับ มันสูงขนาดเลย โอ้โหสูงมาก นี่สูงเลย นะครับอันนี้ต้นนี้ผมหันมาประมาณสองปีแล้วนะครับมันมีหน่วยนะครับ ผมก็สงสัยเหมือนกันว่าทำไมมันมามีหน่วยนะครับอันนี้ปลูก บ้านเฮานะครับดูลำต้นมันครับ นี่ ต้นมันใหญ่ก็นี่ โอ้โห มันมีหน่วยนะครับใครรู้บอกผมหน่อยนะครับว่าทำไมมันบ่มีหน่วยนี่อย่างมันบ่มีหน่วยนะครับอันนี้คือต้นอะไรอย่างกระบองเพชรที่กินหน่วยได้แม่นก็ครับ นี่นะครับไอ้ นี่นะครับเฮ้ยผมมาสังเกตมันเนี่ยมีมีหน่วยนะครับมีหน่วยแต่หน่วยมัน น้อยขนาดครับ น้อยมาก นี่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 อันนี้อันนี้อันนี้เดี๋ยวผมจะลองเด็ดโอ้แต่ไม่มีน้ำนะครับ ไม่มีน้ำไอ้ผมจะลองเด็ดนี่โอ้เฮ้ยมีหน่วยแต่หน่วยมันน้อยนะครับนี่นี่ผมกล้ามาหันหน่วยมันอ่ะมาได้หันเดี๋ยวผมเด็ดสองหน่วยเลย นี่นะครับหนึ่งหน่วยเอาวางนี่ก่อน โอ้โหหนามนะครับหนามมันปักมือค่อนข้างจะ ที่มือแตงมือเลยแหละอือหือ นี่ เอ๊ะ เอ๊ะแกนต้องหัวไม่มือนะครับนี่นะครับอันนี้คือสองหน่วยตะกี้เนอะที่ผมเก็บได้ โหแต่แหนมมันหนักขนาดครับ นี่อันนี้แดงนะครับอันนี้ออกแดง อันนี้ออกแดงนะครับนี่ต้นมันอยู่ข้างหลังผม แต่ผม เห็นหน่วยมันครับแต่หน่วยมันอย่างน้อยเออแกน้อยน้อยมากเดี๋ยวผมจะลองแกะนะ อือหือเปลือกมันหนา ผมมีอย่างแม่นะครับเอามือฉีกโอ้โห เนี่ย แหนมนะครับแหนมปักมือ นี่ โอ้ย ตังในสีแดงเนอะ ตังในสีแดง อือหือ อือหือ เฮ้ยผมลองกินเตือแหลกนะครับเตือแหลกโอ้ยเป็นท้องอย่างนี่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 อุ้ยคล้ายๆแก้วมังกรนะคล้ายๆแก้วมังกร อืม จางๆครับจางๆรสชาติเย็นๆคล้ายๆ แก้วมังกรก็ คล้ายๆอยู่ครับแต่มันบ่หวาน อืม แดงนะครับแดงโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวนะ อืม มันจางนะครับมันมีเม็ดนะครับมีเม็ดเฮ้ยเม็ดมันนี่ได้น่าจะเพาะได้ครับ เม็ดน่าจะเอาไปเพาะได้ ใส่มือ ไปตุกเป็นยากขนาดวะ อันนี้อันนี้แก่นมาค่อยแดงนะครับแต่กี้แดงกว่า หืมน้ำเต็มมือแต่มันสีตั้งในแดงเหมือนกันนะครับแต่แก่นทั้งนอกมันไม่ค่อยแดงนะครับ นี่นะครับโอ้โห นิ้วมาหัวไม่มือนะ อันนี้มีก็เม็ดมันครับ มันมีอย่างเลย มีแต่เม็ด <laughs> มันเย็นๆเนื้อสัมผัสมันอย่างมะเต้าผมว่านะเนื้อสัมผัสมันอย่างมะเต้าเลยมันจะเย็นๆแยะๆอย่างมะเต้านั่นแหละแต่มันมามามาแน่นต้องมะเต้าเท่าไหร่มันจะ รสชาติมันจะอย่างมะเต้าจืดๆอ่ะอ๋อมะเต้าจืดๆเออเนี่ยเนี่ยนี่รสชาติมันอ๋อหูแล้วครับหน่วยมันน้อย นี่ ต้นมันอยู่ตรงหลังผมแต่ผมแปลกว่า มันอย่างหน่วยมันใหญ่อ่ะไข่หูลองบอกนะครับมันอย่างหน่วยมันใหญ่เงี้ยใดให้มันใหญ่นะครับอันนี้หูละแต่รสชาติมันก็ไม่ได้ล้ำเหมือนอย่างนะครับ ผมรู้สึกว่าเย็นๆแต่ประเด็นเนี่ย แหนมเต็มมือครับ นี่ไข่หูบอกผมเตือนนะครับแล้วไข่บอกว่ากินแล้วมันอร่อยรสชาติมันอร่อยมากหรือว่าใดเนี่ยผมเคยเห็นนะแต่อันเนี้ยอย่างมันมาลำและอย่างมันมา หน่วยใหญ่ มันต้นสูงไปสองปีแล้วผมหานี่สองปีแล้วนะครับแต่ผมกล้ามาหาหน่วยมันรอบแรกครับเนี่ย ตอนนั้นสีแดงได้นะแต่รสชาติมันแย่ๆบาลอยเลย ยางๆจืดๆตังในเหมือนแก้วมังกร รสชาติคล้ายๆแบบเต้าจืด <laughs> ก็ลองดูกันแล้วลองคอมเมนต์มาบอกนะครับบ๊ายบายสำหรับคลิปนี้เอกโอ Channel ลาไปก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าไปทำอย่างต่อเดี๋ยวผมจะบอกบ๊ายบายไป